ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ครูเชอรี่ Online Marketing มาอีกแล้วค่ะ วันนี้อยากจะเปิดเผยเคล็ดลับมาก แต่ว่าไม่รู้ทำไม eCam Live ไม่ให้ครูเชอรี่เปิดเผยนะคะ เกี่ยวกับเคล็ดลับทำออนไลน์ เพิ่มรายได้ ทำแบบไหน ทำแบบนี้ค่ะ อยากจะบอกเหลือเกิน ใครที่เข้ามาอีกรอบนึงนะคะ ขออภัยด้วย แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามากันอีกรอบหนึ่งนะคะ แสดงว่ารักกันจริงนะคะ รักกันจริงก็เข้ามากันอีกรอบนะคะ และสำหรับใครที่อยากจะรู้เคล็ดลับนี้นะคะ ก็แชร์ ความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่กลับมาฟังกันนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะไลฟ์นี้ค่ะจะส่งพลังให้กับทุกคน จะส่งพลังดีๆให้กับทุกคนนะคะ ในที่นี้ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายครูเชอรี่ด้วยค่ะ ครูเชอรี่ Online Marketing นะคะ อยู่ที่กรุงเทพ คุณชื่อเล่นชื่ออะไรคะ ชื่อเชอรี่นะคะ ชื่อจริงชื่ออัญญารินนะคะ มีลูกสี่คนค่ะ และมาทำออนไลน์นะคะ ช่วยคุณสำเร็จเร็ว และทำให้การขายของคุณง่ายขึ้นไปอีกนะคะ โอเค วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีคุณแพมค่ะ นะคะ คุณแพมที่น่ารักค่ะ นี่เนื้อหานี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่ คุณแพมก็ต้องฟังนะ เพราะว่าครูซีชื่นชมคุณแพมมากเลย คุณแพมเป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่รู้หลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจและการทำออนไลน์ค่ะ แต่ก่อนที่คุณแพมจะเป็นแบบนี้ได้ก่อนที่คุณแพมจะเป็นแบบนี้ได้ เขาก็เจออุปสรรค มาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนที่สำเร็จมาค่ะ ย่อมจะเจออุปสรรค ย่อมจะเจออะไรที่มืดมนที่ challenge ตัวเองนะคะ เพราะและและทุกคนค่ะ ที่อยากที่จะเริ่มต้นทำออนไลน์ รู้สึกติดขัด รู้สึกมืดมนนะคะ คุณไม่ใช่เป็นคนเดียว และคุณไม่ใช่เป็นคนแรกแน่นอนนะคะ ที่รู้สึกอย่างนี้อยู่ หลายๆคนที่เขา สำเร็จมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแพม หรือว่าโค้ชใหม่ หรือว่าครูนิดหน่อย หรือว่าอาจารย์บัณฑิต หรือว่าครูลุงแม้กระทั่งครูชลีเองก็เช่นกันนะคะ และวันนี้ค่ะ เมื่อกี้นี้ไลฟ์ part แรกนะคะ ได้พูดไปเรียบร้อยแล้วว่าการที่เรามาทำออนไลน์ค่ะ ทักษะแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องรู้ ก็คือทักษะในการพูดถูกไหมคะ การพูดที่ดีค่ะ จะส่งผลดีให้เกิดคน คนดูเรา ถ้าเกิดว่าเราแค่พูด แต่ว่าพูดแบบ พูดแบบพูดไปเรื่อยเปื่อยอะพูดแบบ ไม่ได้มีไม่ได้มีเนื้อ แต่มีแค่น้ำคนก็เบื่อคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องพูด กลั่นกรองหัวใจสำคัญ ที่เป็นคีย์สำคัญที่จะสามารถถ่ายทอดออกมา ให้คนดูรู้ว่าคุณมีอะไรที่จะสามารถช่วยเขาได้นะคะ และทักษะการพูดเนี้ยนะคะ คุณจะต้องฝึกฝนและก็ฝึกฝนเท่านั้น ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าคุณควรที่จะฝึกฝนด้วยการอัดคลิปวิดีโอ หนึ่ง นาทีทุกๆวัน คุณ challenge ตัวเองเลยค่ะ ครูเชอรี่ challenge คุณด้วยนะคะ คุณอัดคลิปวิดีโอข้อแรก อัดคลิปวิดีโอ หนึ่ง นาทีทุกๆวัน คุณจะโพสต์ลงบน Facebook ก็ได้ หรือเก็บเอาไว้ดูดูตัวเองก็ได้นะคะ อัดคลิปวิดีโอ หนึ่ง นาทีทุกๆวัน อาจจะพูดแนะนำตัวเองใน หนึ่ง นาทีนะคะ พูดไปเรื่อยๆ คุณจะรู้เองว่าคุณเก่งอะไร พูดไปเรื่อยๆ คุณจะเก่งรู้เองว่าคุณสามารถที่จะเอาอะไรออกมาถ่ายทอดได้ดีที่สุด คุณเอาตัวเองเอ่อสิ่งที่ตัวเองเก่งอยู่แล้วออกมาพูดโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาหนังสือมาอ่าน เอาแบบนั้นก่อน เอาแบบง่ายๆก่อนนะคะ โดยที่วันนี้ ไลฟ์นี้ครูที่จะมาสอนทักษะแบบง่ายๆ โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปเรียนอะไรมากมาย เพราะว่าวันหนึ่งวันนั้น นับถอยหลัง นับถอยหลังเมื่อ เอ่อ เมื่อ สิบเจ็ด เดือนที่แล้ว ตอนที่ครูเชอรี่ อ้อไม่มากกว่านั้น ยี่สิบสี่ เดือนที่แล้ว ตอนที่ครูเชอรี่คิดว่าครูเชอรี่อยากจะมาทำออนไลน์นะคะ ครูเชอรี่ก็เลย list ออกมาว่าฉันจะต้องไปเรียน อะไรบ้างที่จะเพิ่มทักษะ ซึ่ง list ออกมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ไปเรียน เรียน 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 เรียนเยอะจนงงไปหมดแล้วนะคะ สิ่งแรก ครูเชอรี่บอกคุณเลยค่ะว่าคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนอะไรเพื่อที่จะเพิ่มทักษะตัวเองดีค่ะ มันเป็นการพัฒนาตัวเองที่ดี แต่คุณอย่าไปเรียนมั่วโอเคไหมคะ คุณแค่ คือคุณแค่คิดก่อนว่าคุณขาดอะไร แล้วคุณค่อยไปเรียน แล้วก็มันจำเป็นไหม คุณค่อยไปเรียน โอเคไหมคะ อย่าเป็นเหมือนครูเชอรี่มาก่อน เรียนไปหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคอร์สอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ถ้าเกิดว่ามันเป็นออนไลน์นะ ฉันเรียนหมดทุกอย่างนะคะ ยิง ad Google Ad Facebook Ad เอ่อ โอ้โห แบบเยอะมากๆเลยนะคะ เรียนทำเว็บไซต์ เยอะมากๆนะคะ ขอบอก และวันนี้นะ ครูจะมากลั่นกรองให้กับคุณได้รู้ว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเชี่ยวชาญเก่งทุกอย่าง แต่คุณแค่เก่ง สาม อย่างนี้ก็พอ สาม อย่างนี้อย่างแรกก็คือทักษะการพูดนะคะ ทักษะการพูด คุณ challenge ตัวเอง อัดคลิปวิดีโอทุกๆวันนะคะ โอเค เดี๋ยวขอขอไปขับรถด้วยฟังไปด้วยนะคะ ได้เลยค่ะคุณแพมนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้มี สิบแปด คอร์สแล้วค่ะ คุณปัน คุณปันมี สิบแปด คอร์สแล้วเหรอ โอ้โห เอ่อ เรียนทันไหมคะ เรียนทันแล้วก็เอามาซึมซับทันไหมคะ ครูเชอรี่อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าคอร์สออนไลน์อ่ะทุกคอร์สมันดี มันดีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณแค่เรียนไปแล้วก็ผ่านไป แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกับมัน ไม่ได้ลงมือทำนะคะ ก็ถือว่าเสียเปล่านะคะ คอร์สออนไลน์ของครูเชอรี่ที่ครูเชอรี่เอ่อได้ซื้อมานะคะ ครูเชอรี่เรียน เรียนแบบไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ครูเชอรี่เรียนซ้ำๆหลายรอบ สามรอบ สี่รอบนะ มันถึงจะแบบว่าพอเรียนครั้งแรกเราแค่แบบ อ๋อ เข้าใจ พอเรียนครั้งที่สองมันเหมือนกับ มันแบบเข้าเข้าสมอง มันไม่ใช่แค่เรียนเพื่อเข้าใจ คือยังไงอะครั้งแรกมันจะแบบแค่ผ่านผ่านตา เรียนครั้งแรกมันแบบผ่านตา แต่ยังไม่เข้าใจ แค่ผ่านตาว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้ อ๋อ โอเค โอเคล็ดลับคืออย่างนี้ อ๋อ วงในคนทำอย่างนี้กัน โอ้ โอเค ผ่านตา แต่ครั้งที่สองมันจะเป็นการเข้าใจ ครั้งที่สามมันจะเป็นการซึมซับ ครั้งที่สี่นะคะ มันจะเป็นการตกผลึก แต่คุณจะต้องลงมือทำไปด้วย มันถึงจะมีขบวนการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงขั้นตอนตกผลึก แล้ว แล้วก็ครั้งที่ห้า คุณนำมาใช้เหมือนกับว่าคุณสวมจิตวิญญาณ และคุณสามารถที่จะปฏิติดประต่อ ทักษะต่างๆที่คุณเรียนจากคอร์สออนไลน์มา เป็นตัวคุณอยู่ในตัวคุณ แล้วก็ถ่ายทอดออกมา ซึ่งจะสามารถทำให้คุณนะคะ ก้าวกระโดด นี่ก็คือการที่เราพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณเรียนซื้อคอร์สหนึ่ง แล้วก็ไปซื้ออีกคอร์สหนึ่ง แล้วก็มันไม่ได้ผลก็ไปซื้ออีกคอร์สหนึ่ง ไม่ใช่ ครูจะอยากจะให้คุณกลับไปดูคอร์สออนไลน์ของคุณที่คุณซื้อมา ที่คุณลงทะเบียนมา ลงเรียนมา ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างที่คุณยังไม่ได้เรียนรู้มันเต็มที่ คุณกลับไปย้อนมัน ย้อนมันแล้วก็ตกผลึก ให้มันแบบว่าให้คุณซึมซับเข้าไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณซึมซับไปแล้ว คุณลงมือทำตามที่เขาบอกแล้ว แล้วมันยังไม่เกิดผลลัพธ์ โอเค ไม่เป็นไร อาจจะไม่เหมาะกับคุณ คุณค่อยไป ไป ไปดูว่ามันมีช่องทางไหน หรือว่ามีคอร์สอะไรบ้างที่มันตอบโจทย์นะคะ โอเคไหมคะ สวัสดีค่ะ โค้ชปูแชร์ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อย่าลืมแชร์ให้ครูเชอรี่ด้วยนะคะ อย่าลืมเรียกเพื่อนๆมาด้วยนะคะ เห็นความตั้งใจของครูเชอรี่ด้วยว่าครูจะอยากจะเปิดเผยเคล็ดลับนี้จริงๆ วันนี้มาไลฟ์รอบที่สามแล้วนะคะ รอบแรกก็มีปัญหาเทคนิค รอบที่สองก็จอไม่มานะคะ รอบที่สามก็มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ให้กำลังใจกันนิดนึงนะคะ แล้วก็แชร์ไลฟ์นี้ให้กับเพื่อนๆที่เขาต้องการ ต้องการรู้ เคล็ดลับนะคะ แบบนี้แบบที่ คนที่ผ่านมาแล้วบอกนะคะ และ แบบ บอกแบบ ด้วยความจริงใจด้วยความรักนะคะ ไม่อยากจะให้คนหลงทาง ไม่อยากจะให้คนไปแบบว่าลองผิดลองถูก เพราะว่าเมื่อวานนี้ครูซีได้คุยกับครูท่านหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมาทำออนไลน์ และแกก็ทำออนไลน์สักพักหนึ่งแล้วทำดีด้วย แต่เขาเหนื่อยมาก เขาบอกว่าเฮ้ยการทำออนไลน์เขาต้องไปเรียนเยอะมากเลย แล้วเขาก็ไม่ไหวแล้ว เขาจะต้องทำคอร์สออนไลน์อีกต้องสอนอีก แล้ว system ระบบหลังบ้านเขาก็แบบ อยากจะปล่อยมือให้คนทำ และครูคนนี้เขามาปรึกษาครูชี้เรื่องเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์หน้าเดียวนะคะ ก็มีให้ มีให้ความรู้เขาไปเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับการทำระบบเกี่ยวกับการผ่อนแรงมากขึ้นนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ก็ทักครูชี้มาที่หลังบ้านได้เช่นกันนะคะ ก็ทีเนี้ยคือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะ อยากที่จะสร้างระบบผ่อนแรงนะคะ คุณสามารถทำแบบว่าระบบเว็บไซต์หน้าเดียวได้เช่นกัน แล้วก็ตอนนี้ครูเชอรี่มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าทำเว็บไซต์หน้าเดียวเนี่ย ก็จะมีคำปรึกษานะคะ มีให้คำปรึกษา มีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ Digital Marketing เกี่ยวกับการยิง ad Facebook กับ Google Ad นะคะ และ จะบอกว่าจะฟรีค่าโดเมนให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวมาทักทักมาคุยกันหลังบ้าน จะให้การดูแลตลอดเวลาหนึ่งปีเลยนะคะ ครูใช้มีทีมงานด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ครูใช้ดูแลคุณคนเดียว โอเคไหมคะ และ โอเค แชร์เรียกเรียกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยโค้ชปูนะคะ แล้วก็ อ่าพี่โอนะคะ สวัสดีค่ะ พี่โอปอลนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ ข้อที่สองค่ะ ที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ เมื่อกี้นี้เอ่อ บอกเรื่องเรื่องการพูด ข้อที่สอง เวลาเราทำเราอยากจะมาทำออนไลน์นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือวิธีการเขียนคอนเทนต์ วิธีการเขียนคอนเทนต์คุณต้องเรียนรู้ยังไงนะคะ ก็คือ อ่านเยอะๆ อ่านพาดหัวของคนอื่นเยอะๆ ไปอ่านบทความบน Google เยอะๆ ไปอ่านของคนอื่นเยอะๆ อ่านหนังสือเยอะๆ แล้วคุณเวลาที่คุณอ่านเยอะๆค่ะ คุณจะซึมซับแล้วคุณจะรู้ว่าโอเค การเขียนคอนเทนต์อ่ะ มันเขียนยังไงให้โดนใจคนนะคะ สมัยนี้ค่ะ การเขียนคอนเทนต์ไม่ใช่เขียนแค่ ข้อเท็จจริง แต่ว่าเราจะต้องเขียนเรื่องราวที่โดนใจเขา ที่กระแทกใจเขา ที่ไปถึงจิตใจเขา ข้อที่สองเนี่ยค่ะ ก็คือการเขียนคอนเทนต์ที่ดีนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลย ไม่ว่าวันนี้ วันนี้นะคะ การทำออนไลน์มันจะต้อง มันจะต้องมีองค์ประกอบเยอะ แต่สององค์ประกอบนี้คุณต้องทำเอง ก็คือการพูด การออกมาไลฟ์ การทำคลิป อันนี้คือคุณต้องมาพูดเอง ทำคลิปเอง ต้องเป็นตัวคุณ คุณจะมาให้หุ่นยนต์มาพูดแทนคุณไม่ได้ คุณจะมาให้ลูกมาพูดแทนคุณไม่ได้ โอเคไหมคะ คุณจะต้องพูดเอง การพูด การไลฟ์ การทำคลิป มันจะทำให้คุณเกิดการมองเห็น เกิดการ พัฒนาตัวเอง เกิดยอดขาย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องออกมาพูดด้วยตัวคุณเอง อันนี้คือทักษะที่คุณจะต้องทำ คุณไปจ้าง คุณไปจ่ายเงิน ให้คนอื่นทำไม่ได้นะคะ โอเคไหมคะ และเมื่อกี้ครูเชอรี่บอกทุกคนในไลฟ์ก่อนหน้านี้ว่า เวลาคุณจะกดไลฟ์นะคะ คุณรู้สึกว่ามันอาย ไม่พร้อมหรือรู้สึกอะไรก็แล้วแต่คุณจำแบนทานี้เอาไว้นะคะ ก็คือการไลฟ์ไม่อับอายนะคะ แต่ว่า ทำให้คุณรอดตาย โอเคไหมคะ การไลฟ์ไม่อับอาย แต่ทำให้คุณรอดตาย หรือการไลฟ์นะคะ อยากจะแบบว่ามีแมนทราที่แรงกว่านี้ก็คือการไลฟ์ไม่อับอาย แต่ อดตายอับอายยิ่งกว่านะคะ ก็คือแมนทราที่คุณสามารถที่จะบอกตัวเองก่อนที่จะกดปุ่มไลฟ์ และการกดปุ่มไลฟ์ค่ะ มันเป็น อะไรที่ ฟรี ไม่จำเป็นที่จะต้องกดปุ่มแล้วก็จะต้องจ่าย Facebook ห้าร้อย บาท นะคะ มันไม่ใช่การยิงแอดโฆษณา มันเป็นการกดไลฟ์เป็นแพลตฟอร์มที่ฟรี เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์นะ วันนี้ที่มันยังฟรีอยู่ โอเคไหมคะ ใช่ค่ะ นะคะ เรียนคอนเทนต์แล้วก็อ่านเยอะๆนะคะ ทักษะที่สอง เพราะว่าการเขียนคอนเทนต์คุณก็จะต้องเขียนเอง คุณจะจ้างคนอื่นเขียนอ่ะ เอ่อ ก็ได้ แต่ว่า คอนเทนต์ส่วนมากอ่ะ คุณจะต้องรู้เอง จะต้อง คุณจะต้องรู้ว่าว่าคุณอยากจะถ่ายทอดอะไร คุณถึงจะจ้างคนเขียนคอนเทนต์มาเขียนกลั่นกรองให้กับคุณอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าทักษะเนี้ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีนะคะ มันเป็นการเขียนคอนเทนต์มันจะเป็นการที่ทำให้คุณสร้างรายได้ได้บนออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีอยู่ในตัวคุณ คุณไม่สามารถจ้างคนทำได้ โอเคไหมคะ นะคะ ทักษะที่สามค่ะ ทักษะที่สามคืออะไร ทักษะที่สามนะคะ ที่คุณจะจำเป็นที่จะต้องทำเองเช่นกัน เพราะว่ามีแต่ตัวคุณเองค่ะ ที่จะรู้ว่า ธุรกิจของคุณหรือว่าสินค้าของคุณอ่ะ มันคืออะไร มันเป็นยังไง มันดียังไง เพราะฉะนั้นทักษะที่สามนะคะ ที่คุณจะต้องไปเรียนรู้ก็คือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของคุณอ่ะ อันนี้สำคัญมากๆ ครูจะได้ให้ความสำคัญอันนี้ ข้อนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือกลุ่มเป้าหมายของคุณคือใคร กลุ่มเป้าหมายของคุณคือผู้ประกอบการ กลุ่มเป้าหมายของคุณคือ เอส เอ็ม อี หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณคือคุณครู หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณคือแม่บ้าน หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณคือ คุณแม่ที่มีลูก กลุ่มเป้าหมายของคุณแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มมันไม่เหมือนกันนะคะ มันก็โยงไปที่ข้อสองเกี่ยวกับการผลิตคอนเทนต์ พอกลุ่มเป้าหมายของคุณ คุณรู้กลุ่มเป้าหมายของคุณคือใครแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะผลิตคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ แล้วคุณก็จะสามารถทำคลิปวิดีโอที่ตรงประเด็นกับคนดูของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณไม่ชัดเจน คุณก็จะ พูดออกมาไม่คม พูดออกมาไม่คม มันก็จะไม่ทะลุไปในใจของคนดูของคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ กลุ่มเป้าหมายของคุณจะต้องชัดเจน ตั้งแต่ ตั้งแต่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งแต่คุณออกมาทำออนไลน์อะนะคะ ตั้งแต่คุณต้องรู้สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณมีสินค้า คุณมีสินค้าที่ดีอยู่แล้วอยู่ในมือ หรือว่ามีบริการที่ดีอยู่แล้วอยู่ในมือ คุณจะต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ย มันตอบโจทย์ให้กับใครนะคะ คุณเฉพาะเจาะจงไปก่อน แต่ แต่ว่า คือครูเชเข้าใจ ครูเชวันที่เริ่มต้นนะคะ ครูเชก็ไม่อยากที่จะแบบว่า niche down ไม่อยากที่จะเฉพาะเจาะจงว่ากลุ่มเป้าหมายของครูเชอรี่นะ จะต้องเป็นคุณแม่ เอ่อ จะต้องเป็นคุณแม่ทำงานประจำ แล้วก็มีลูก แล้วก็คือไม่อยากที่จะเจาะจงขนาดนั้น แต่พอครูเชอรี่เจาะจงลงไปแล้วเนี่ย คือครูเชอรี่รู้สึกว่าทักษะของครูเชอรี่สามารถช่วยได้หลายๆกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าเป็นผู้ชายก็ย่อมได้ แต่ว่าพอครูเชอรี่เฉพาะเจาะจงลงไปแล้วเนี่ยว่าโอเคครูเชอรี่อยากจะ ช่วยกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคุณแม่ พอครูเชอรี่เฉพาะเจาะจงเป็นคุณแม่ที่ทำงานและมีลูกนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าอยากจะสร้างรายได้ออนไลน์ ครูเชอรี่รู้สึกว่าโอ้โหแบบ ไฟลุก เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะช่วยเขายังไง เราเกิด เราเกิด เขาเรียกอะไรอ่ะ เราเห็นความเป็นไปได้ แล้วเราเห็นภาพของคนคนนั้นนะคะ คุณเดือนเพ็ญนะคะ ที่ครูเชอรี่อยากจะช่วยเขาเกิดความเปลี่ยนแปลง เขาเกิดความ เอ่อ มีความสุขเพิ่มขึ้นชีวิตเขาดีขึ้นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเจาะจงไปแล้วว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครเนี่ย เราจะออกมาพูดแบบมั่นใจ จะออกมาพูดแบบคมชัดมากขึ้น จะให้เขาจะดึงดูดกลุ่มเป้าหมายของเรามากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะผลักดันคนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราเลยนะคะ วันนี้ครูเชอรี่เฉพาะเจาะจงว่าครูเชอรี่อยากจะช่วยคุณแม่ที่มีลูก ที่ทำงานประจำ แล้วก็อยากจะเพิ่มรายได้บนออนไลน์ ไม่อยากที่จะพึ่งสามี นะคะ ไม่อยากที่จะพึ่งเจ้านายหรือว่างานประจำแล้ว อยากจะมีอาชีพเป็นหลักของตัวเองที่ไม่ต้องพึ่งใคร แล้วมีอิสรภาพทางการการเงิน ครูชี่เจาะจงไปแล้ว แต่วันนี้ครูชี่ก็มีลูกศิษย์ที่เป็นผู้ชาย อย่างโค้ชออนไลน์ตอนนี้ที่ครูชี่สอนอยู่อะค่ะ โค้ชออนไลน์ไลฟ์แบบ เค โอ แอล ไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็มีลูกศิษย์เป็นผู้ชายสองคน สองคน เข้าใจไหมคะ คือว่าเวลาเรา เราเฉพาะเจาะจงกลุ่มเป้าหมายของเราแล้ว ไม่ใช่แปลว่ากลุ่มอื่นจะไม่เข้ามาหาเรา มันก็ย่อมมีอยู่แล้วที่กลุ่มคนอื่นๆนะคะ ที่อาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เขาอาจจะโดน โดนเราดึงดูด โดน energy บางสิ่งบางอย่างของเราดึงดูดนะคะ ซึ่งเขาก็จะเข้ามาในโลกของเรา แต่เราก็จะต้องชัดเจนกับกลุ่มเป้าหมายของเราเช่นกันว่าเรากำลังที่จะคุยกับใคร อยากที่จะช่วยใคร อยากที่จะสื่อสารกับใคร โอเคไหมคะ นี่คือทักษะสำคัญที่สุด และเวลาครูที่ coaching กับลูกศิษย์นะคะ เอ่อ ส่วนมากจะเป็น ส่วนมากจะเป็นแบบว่าเป็น private coaching นะคะ ครูจะ coaching เจาะลึกไปเลยว่าเขาอะจำเป็นที่จะต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายคือใคร ก็มีเวิร์กช็อปให้กับเขาด้วยนะคะ ในการ private coaching กัน แล้วก็เราจะมาพูดคุยสื่อสารกัน และในคอร์สออนไลน์ของครูเชอรี่นะคะ ก็คือ เอ่อ Facebook Expert เอ่อ Facebook Shortcut Expert ค่ะ เอ้ยไม่ใช่ Face เอ่อ Facebook Expert Shortcut ในคอร์สออนไลน์นี้นะคะ ก็มีสอน มี มีบทหนึ่งที่สอนเกี่ยวกับการค้นหากลุ่มเป้าหมายนะคะ และก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ครูช่วยนำแนวทางปรึกษานะคะ ก็ครูชี่มี private coaching ออนไลน์ที่เจอคุณบน Zoom นะคะ สามถึงสี่ ชั่วโมง ที่เจอกันออนไลน์นะคะ เวลาเรามาเจอตัวค่ะ เจอตัวครูเชอรี่นะ ก็จะอยู่ที่หมื่นกว่าบาทนะคะ เจอตัวกันตัวต่อตัวนะ ก็ หมื่นสองพันเก้าร้อย แต่ว่าถ้าเกิดช่วงนี้ก็อยากจะช่วยทุกคนนะคะ ที่ไม่สามารถมาเจอครูเชอรี่ได้ทักษะแบบนี้กลับไปใช้นะคะ ก็จะมาเจอกันออนไลน์นะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท เจอกัน สาม ชั่วโมง ก็จะเจาะลึกกลุ่มเป้าหมายกับคุณไปด้วยกันนะคะ ครูเชอรี่ไม่ได้เป็นคนบอกคุณกำหนดคุณว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใคร แต่ว่าจะชี้นำแนวทางแล้วก็จะทำเวิร์กช็อปไปกับคุณนะคะ แล้วก็จะเผยสิ่ง เอ่อ เผยตัวตนของคุณค่ะ จะเปิดแกะ แกะคุณออกมานะคะ ปลดล็อกคุณออกมาให้คุณรู้ว่าตัวตนของคุณอ่ะ คุณสามารถเอาตัวตนที่คุณเก่งอยู่แล้ว ที่อยู่ อยู่ในตัวคุณอ่ะ ออกมานะคะ ออกมาบนโลกออนไลน์ยังไง ช่วยคนอีกเยอะแยะมากมายบนโลกออนไลน์ยังไงนะคะ แล้วก็สร้างรายได้บนโลกออนไลน์ยังไง ในเนี้ยก็จะมีอยู่ใน เอ่อ private coaching นะคะ เรียกว่า แบบ วี ไอ พี เลยนะคะ ก็จะจะเรียนรู้ทักษะนี้ แล้วก็จะเรียนรู้ทักษะการออกหน้ากล้อง การทำคลิปวิดีโอสั้น แล้วก็การไลฟ์ด้วยให้โดดเด่นนะคะ และก็จะมีโบนัสให้กับคุณนะคะ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะให้ครูเชอรี่ช่วยในเรื่องของ ไลน์ โอ เอ หรือว่าช่วยไกด์คุณในเรื่องของการทำ Facebook Ad เบื้องต้นนะคะ ก็จะอยู่ใน private coaching บน Zoom นี้เช่นกันนะคะ โอเค สวัสดีค่ะคุณเพนนะคะ มาชมครูเชอรี่รอบที่สองแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่มาติดตามกันนะคะ แล้วก็หวังว่ามาติดตามครูเชอรี่เรื่อยๆนะคะ และครูเชอรี่ก็จะมีทักษะดีๆแบบนี้ให้กับคุณเสมอ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาครูเชอรี่ไลฟ์นะคะ คุณจะได้รู้ เคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับการทำการตลาดบนโซเชียลมีเดีย แล้วก็การไลฟ์ที่โดดเด่นนะคะ แล้ววันนี้ถ้าถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะเรียนเป็นแบบว่า private coaching ออนไลน์นะคะ บน Zoom ก็ทักครูเชอรี่มาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at sign krucherry สี่สิบ นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้ครูเชอรี่ก็มีคอร์สออนไลน์ที่เพิ่ง ที่เพิ่ง day แรกนะคะ ที่เพิ่ง สอนไปเมื่อวันเสาร์นะคะ วันที่หนึ่ง day แรก เกี่ยวกับการ การไลฟ์แบบ เค โอ แอล นะคะ การไลฟ์แบบ เค โอ แอล คืออะไร การไลฟ์แบบ เค โอ แอล ก็คือการไลฟ์แบบซูเปอร์สตาร์ ให้คุณมีจุดเด่น แล้วก็มี คือแบบไลฟ์แบบสร้างตัวตน ให้คุณเด่นนะคะ แล้วก็ให้คุณไม่ใช่เป็นแม่ค้า แค่แม่ค้าออนไลน์ โอเคไหมคะ ให้คุณสามารถที่จะไลฟ์ไม่เหมือนใครแตกต่างกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยังไลฟ์เหมือนคนอื่น ไลฟ์เหมือนเหมือนเดิม ไลฟ์แบบเหมือนท้องตลาดนะคะ แล้วก็พูดเหมือนเหมือนคนอื่น แล้วก็ไม่มีอะไรเด่นนะคะ คุณก็จะไม่แตกต่าง แล้วคุณก็จะไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาจากท่ามกลางหมู่คนมากมายที่วันนี้ออกมาไลฟ์กันเยอะแยะมากมาย แล้วครูซีก็จะสอนนะคะ เคล็ดลับขั้นตอนการไลฟ์ ขั้นเทพให้กับคุณ แล้วก็เทคนิคการไลฟ์ได้ยอดขายให้กับคุณ แล้วก็สอนคุณเกี่ยวกับ วิธีการหาสินค้าเพื่อที่จะออกมาขายนะคะ ไม่ใช่สอนคุณแค่การไลฟ์ให้สวยงาม แต่ว่าสอนคุณทักษะการขายบนออนไลน์ให้อีกนะคะ เพราะฉะนั้น คอร์สนี้ค่ะ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้จะเป็น day ที่สองนะคะ พรุ่งนี้จะสอน day ที่สอง ใครอยากที่จะลงทะเบียนเข้ามานะคะ ก็ทักครูซี่มาได้ที่ ไลน์ at sign ครูซี่สี่สิบ นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ วันนี้นะคะ ก็ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เท่าไหร่ดีเนาะ เท่าไหร่ดีเนาะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท คุณทักครูเชอรี่มาได้เลยนะคะ มีแค่ ห้าสิทธิ์เท่านั้น โอเคไหมคะ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเรียนเยอะแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะลงมาวันนี้ก็ยังทันอยู่นะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็มีแถมคอร์ส มินิไลฟ์มินิคอร์สด้วยที่มีการ ให้คุณออกมาไลฟ์นะคะ สามสิบ วันเป็น challenge แล้วก็มีหัวข้อการไลฟ์นะคะ แล้วก็มี มีเขาเรียกว่าอะไร มีตารางเตรียมเตรียมความพร้อมให้กับคุณนะคะ ก่อนที่คุณออกมาไลฟ์คุณควรที่จะเตรียมความพร้อมยังไง แล้วก็คุณควรที่จะสร้าง engagement ยังไง ให้คนมาดูมาดูไลฟ์ของคุณเพิ่มขึ้นในตารางนี้นะคะ ก็แถมให้กับคุณไปเลยนะคะ ใน ไลฟ์มินิคอร์สเนี้ยจริงๆแล้วมูลค่านะคะ ห้าพัน กว่าบาทเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็คือแถมให้คุณฟรีไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนไลฟ์ขายของแบบ เค โอ แอล และสำหรับคนที่ลงนะ สำหรับคนที่ลงวันนี้แล้วกันก็ยังมีแถมนะคะ ออสอนคุณ ไลน์ โอ เอ นะคะ ทักษะการทำ ไลน์ โอ เอ บน Zoom บน Zoom นะคะ เราจะมา สอนกันบน Zoom นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ น่าจะช่วงบ่าย โอเคไหมคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะคะ และ โอเค และก็วันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะ ได้เคล็ดลับดีๆ เพราะว่าครูเชอรี่มั่นใจค่ะว่าถ้าเกิดว่าคุณนะ มาดูหน้าเพจครูเชอรี่แบบนี้ฟรีๆนะ คุณก็จะได้ทักษะที่ดีกลับไปใช้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจริงจังที่อยากจะทำออนไลน์ ให้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณและก็ครอบครัวนะคะ คุณก็สามารถที่จะมาติดต่อครูเชอรี่เพื่อที่จะสมัครลงทะเบียนคอร์สออนไลน์ไลฟ์ขายของแบบ เค โอ แอล ได้ หรือว่ามากไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนไลฟ์ขายของแบบ เค โอ แอล แล้ว แล้วคุณอยากที่จะ เอ่อ private coaching บน Zoom นะคะ ออนไลน์กับครูเชอรี่ก็เดี๋ยวเรามาหักลบกันก็ได้นะคะ ก็คือ สี่พันเก้าร้อย บาท หักลบค่าใช้จ่าย คอร์สออนไลน์ไปนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายที่คุณ สามารถที่จะลงทะเบียนเป็น private coaching ออนไลน์กับครูเชอรี่ได้ก็น่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาท ก็คือซึ่งคุ้มมากๆเลยนะคะ โอเคไหมคะ โอเค แล้วก็ใครนะคะที่มีคำถามอะไรก็ติดต่อครูเชอรี่มาได้เช่นกัน ครูเชอรี่ก็จะให้ไอเดียนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับการ ทำออนไลน์ที่ถูกวิธีนะ ทำให้การขายของคุณง่ายขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ หวังว่าคุณได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ยังไงก็บอกครูเชอรี่มาใต้คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ไลฟ์นี้ให้กับเพื่อนๆด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจครูเชอรี่ Online Marketing ตัวจริงการตลาดออนไลน์กันต่อไป กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูเว็บไซต์ของครูเชอรี่ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท krucherry ดอท คอม ค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ บ๊ายบาย